ครูไก่เชิญครับมาครับ
ครูไก่ครับ
ขอเชิญครับ
เหมือนครูปอกำลังจะเร่งจับฉลากอะไรสักอย่างอยู่นะ
ครับ ในส่วนของทีมผู้บริหารในการจัดการดูแลในส่วนของศิลปิน ทุกๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับการวาง ระบบงานนะครับ ส่วนพี่ยงยุทธนะครับ เป็นงานฝ่ายปกครองดูแลน้องนุ่งภาพรวมใหญ่ นะครับ หรือในการจัดสรรสถานที่ต่างๆ แต่ว่าในส่วนของ ครูเอครูไก่ครูปอผมขอพูดไว้ตรงนี้เลย ผมยกการบริหารฤดูกาลหน้า เป็นการตัดสินใจให้3คนนี้เลยนะครับ คนไหนทำงานขาดตกบกพร่อง อะไร หรือจะเลือกให้คนนี้เตยก่อนนั่นก่อนนี้ วันนี้สลับก่อนอย่างนั้นอย่างนี้ หรือคนไหนประพฤติ วางตัวไม่ดี จะให้คนนั้นออกไม่ออก หรือจะอยู่ต่ออะไรยังไง ผมยกให้3คนนี้เลยนะครับ ส่วนผมนะครับทำหน้าที่ เป็นผู้อยู่เมืองสูงเป็นกำลังใจให้ ลูกเต้า ทุกๆคนเมืองแง่คือเขาไม่ได้ทิ้งนี่ไม่ใช่ว่าทิ้งให้สามคนนี้ดูแลหมดทุกอย่างเลยไม่ใช่นะครับ ดูแลเป็นกำลังใจระฆังสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนพูดเป็นคนตัดสิน แต่ว่าอันดับแรกนะครับสามคนนี้ นะครับ เรื่องเล็กๆนะครับ อยู่ที่สามคนนี้ วินาทีสุดท้าย นะครับ พ่อก็จะเป็นคนพูด ฉะนั้นคือฤดูกาลนี้คำว่าผู้บริหารเต็ม 100% ยกให้3คนนี้นะครับ ไม่มีคำว่าเกรงใจ ไม่มีคำว่าใกล้ชิด อยู่ที่ผลงานและคุณภาพเท่านั้น เพื่อองค์กรนะครับทุกคนนะครับ ฉะนั้นก็ฝากลูกๆทุกคนเพื่อองค์กรเฮาเป็นการยกระดับ เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องของวงเฮาของสาวน้อยเพชรแพงสิบ่มีผู้ใดโอ้อยู่ไกลบอสโจ เราไปโทรหาบอสอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอา นะครับ ไม่มี ฉะนั้นคือ อยู่ที่ผลงานเท่านั้น เวลาครูว่าให้ว่าให้โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่สร้างกัน เป็นหน้าที่ของทีมผู้บริหาร แต่ถ้าสามคนนี้ตัดสินอะไรไม่ถูกต้องค่อยทักค่อยโทรมาบอกพ่อ ถ้าครูลำเอียงหรือทำไม่ดีไม่งามค่อยทักมาบอกพ่อนะครับ ผมก็ขอขอบคุณลูกทีม นะครับ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปัง ในฤดูกาลนี้เป็นต้นไปเพื่อจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับส่งมาให้ซอพูดคุยนิดหนึ่งแล้วก็เฮียหน่อยนะครับ
ซอพูดหน่อยค่ะ ซอสู้ๆนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะ
ตั้งใจฟังเสียงซอนะนานๆก็จะพูดครั้งหนึ่ง
ปีละครั้ง
ใช่ปีละครั้ง
ขอให้ทุกคนทานอาหารให้อร่อยแล้วก็สนุกสนุกนะคะ
สั้นมาก ก็คือผมว่าสั้นหรือยาวไม่ต้องไปพูดหรอกแต่ว่าดูที่การกระทำเนาะ
ใช่
ซอรักทุกคนอยู่แล้วแล้วก็พรุ่งนี้ซอเตรียมจ่ายเงินออมใช่ไหมครับโอ้โหแค่นึกก็ เครียดแทนแล้ว <laughs> โอเค
อ่ะ
ตามผมใช่ไหม
แล้วก็ศิลปินวงสองนะครับ
ครับ
ปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับอีกหนึ่งผู้บริหารยักษ์ใหญ่ที่มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราปรบมือให้เฮียหน่อย
ขอบคุณครั
หมอลำไอดอลเฮียหน่อยลำเพลินโชว์
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนอื่นก็ขอบคุณบอสนะครับขอบคุณซอด้วยที่ใช้คำว่าอะไรนะ
ตัวเดียวกัน
อ้าแขนรับให้ผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับ จริงๆเฮียก็ ไปมาทุกวงหรือว่าก็อยู่ทุกวงแหละถ้าให้นิยามความเป็นเฮียก็คือเฮียคือหมอลำนั่นแหละเป็นคนภาคอื่นที่มาหลงรักหมอลำเนาะแล้วก็อยากจะเอาหมอลำส่งออกอ่ะอันนี้เราพูดเรื่องประเด็นแล้วกันเนาะว่า position หรือเป้าหมายของวง1กับวง2แล้วกันนะครับวง1เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วคิวงานเต็มในอีสานนะครับส่วนวง2เนี่ยเป้าหมายที่คุยกับบอสไว้เนี่ยก็คือมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะสามารถเสพได้ทุกๆภาคเพราะเราอยากจะส่งออกหมอลำของเราไปให้ทุกๆภาคได้รู้จักเราเนาะเพื่ออะไรเพื่อผลงานแล้วก็คิวงานที่มีมากขึ้นเรารู้อยู่แล้วว่าฤดูกาลต่อไปเนี่ยวงหมอลำเกิดขึ้นเยอะนะครับดังนั้นเราต้องเปิดลู่น้ำใหม่เพื่อหางานเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่า ประเด็นสำคัญของการบริหารนะครับก็อย่างที่บอกเลยอย่างที่บอสบอกเสมอเลยว่าเราไม่มีลูกท่านหลานเธอนะครับ ทุกๆบททุกๆการแสดงเราจะใช้วิธีการออดิชั่นนะครับหมายถึงว่าวงสองนะก็คือใครเหมาะกับอะไรเราจะ ออดิชั่นเป็นหลักเนาะถึงจะเป็นตัวหลักในวงก็ต้องใช้ความสามารถในการเลือกบทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้ในเรื่องของ เราใช้คุณภาพเป็นตัวหลักนะครับในการทำงาน แดนเซอร์ก็ขอ ไม่ได้ใช้เยอะแต่ขอแบบ ฝีมือเป๊ะๆนะครับดังนั้น วงสองเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของ เรียกไงนะกฎเกณฑ์เยอะหน่อยนะครับแต่ก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ ครับ
ครับ ถือว่าเป็นผู้บริหารหนึ่งในครอบครัวสาวน้อยเราฝากทุกคนนะครับเบื้องแง่งอาเชิญป๋าอำนาจด้วยครับป๋าอำนาจอยู่ไหนครับ ป๋าอำนาจครับที่ ผู้บริหารทางด้านแผนกต้นกำลังหรือผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับวันนี้ นะครับให้ก้าว พูดคุยกับสมาชิกเขาเนี่ย
ครับ มีความสุขครับ หลังจากที่เราเดินทางกันมาประมาณ เกือบ10 เดือนเนาะ10 เดือน แต่ว่าก็ดีใจครับ ลมลุกคลุกคลานแล้วก็ สร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้ ชมได้หยังมีความสุขครับ ทั้ง ดีและบ่ดีแต่ว่า มันก็ซอยกันคือเก่าล่ะครับ ผมมีหยัง สาวน้อยเพชรลำแพง สาวน้อย ลำเพลินโชว์ของเฮียหน่อยและ บอสโจอนงนุช ซอยกันนี้เขาครับมีความสุขครับ เอาไปหยังเข้าต้องสู่งานต่อไป ตั้งใจทำงาน สร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องเขาได้ อยู่ร่วมกันตลอดไป ดีใจครับ มาถึงจุดนี้ สู่บ่สู่เขาก็ต้องสู่เขาครับเพื่อสร้างสรรค์ให้ได้อยู่ได้กินน้ำกัน มีงานมีเงินมี ชีวิตที่ดี ผลงานที่ดีสร้างสรรค์กับ พี่น้อง ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรเป็นสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพียงยศครับมีอะไรพูดกับน้องๆเราไหมสมาชิกเราเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณบอสโจขอบคุณซอนุชครับขอบคุณเฮียหน่อย แล้วก็ วันนี้รู้สึกดีใจนะครับดีใจที่ เราฝ่าฟัน ในผลงานการแสดง200 กว่างาน1 ปีเต็มๆแต่วันที่23 กันยายนหอนมือนี้ สุขทุกข์ธรรมดา อยู่นำกันนะเฮียหน่อยเนาะคนอยู่ด้วยกันด้วยหมู่มากก็มีเรื่องทะเลาะกันบ้างแต่วันนี้ก็ต้องขอบคุณปีนี้ขอบคุณมีแต่สิ่งดีๆถึงทะเลาะก็ไม่มาก เหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับขอบคุณลูกๆเด้อที่อยู่มาจนถึงวันนี้ขอบคุณ ที่มาถึงวันสุดท้ายของฤดูกาล ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับปีนี้ไม่มีอะไรดีใจครับที่ลูกๆอยู่ด้วยกันมาตลอดฤดูกาลขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
เรียนเชิญคุณแม่นะครับเสาหลักของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราแม่มารวมในโอวาทลูกเต้าจะน้อยเนี่ย เนาะ ฮะ โอ้ ลูกเต้ามวลเลยเนาะ ขอบคุณสำหรับนะครับ200 กว่าคิวงาน รวมแล้วเป็นเท่าไหร่นะฤดูกาลที่แล้ว
270ประมาณ 270 ค่ะ
270 กว่างานนะครับ ของฤดูกาลที่แล้วนะครับ
ปรบมือให้ทางผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าผู้บริหารบดีทีมงานบ่แข็งแกร่งไม่กล้าได้ 270 80 งาน
แล้วก็ ฤดูกาลที่จะมาถึงตอนนี้ 200 กว่าคิวงานแล้วนะครับ
โอ้
สำหรับสาวน้อยเพชรแพงเรา เดี๋ยว
เมื่อยเมื่อยบ่ลูกปีหน้าเมื่อยบ่ ได้ยินข่าวว่าบอสกับซ้อว่าจังสี่แล้ว เหนื่อยไม่เหนื่อย บ่หลับบ่นอนเป็นยังไง สู้ไม่สู้ LED ล่ะ
เจ๊กรล่ะ
เนี่ยคือสู่ซอยแท้คือสู่คอยแท้ หนักใจไหมป๋าหนัก
ครับบ่เป็นหยังครับ มีงาน มีธุรกิจมีเงินมีทุกอย่างแหละครับ ช่วยกันบ่เป็นหยังเด้ครับ ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ชีวิตก็ มันก็ สู้คือเก่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สู้เพื่อองค์กรเพื่อสถาบันของเฮา สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของพ่อสงกรานต์แม่สุภาพ ต้องอยู่กับเฮาตลอดไปครับ นะพี่น้องครับผม ครับ
ถือว่าเป็นงานเราเป็นอาชีพเรา วันไหนที่ มีงานงานหลายๆให้นึกถึงวันที่ไม่มีงาน ถ้าไม่มีงานแล้วเราจะรู้สึก เนาะฉะนั้นมีเวทีให้ยืนมีสถานที่ให้ทำงานอย่างมั่นคงเจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้พบขอให้ทุกคนตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานไปน้ำกันในฤดูกาลที่จะมาถึงครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้บริหารของเราทุกคนเลยค่ะ ใจสู้กายสู้นะครับฟิตร่างกายแต่เมื่อนี้มวนจอยเต็มที่ผู้ใดอยากมา